กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนเด้อ เมื่อนี้มาพอกับบ่าวยก Channel คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมตอนนี้มาอยู่วัดขนาดนะครับผม วันนี้เราก็จะมาดู ไปรับชมพญานาคเลยครับผม ไปครับ อันนี้เป็นฟักทองใหญ่นะครับผม เรามาลอดถ้ำนะครับผม ไปครับผม ชืบ เข้ามาเย็นมากเลยนะครับผม อันนี้ต้นมักกะลีผลนะครับผม อันนี้ก็มากับทีมงานนะครับผม พาทีมงานมาไหว้พระนะครับผมวันนี้ อันนี้ก็ออกมาจาก ต้นฟักทองแล้วนะครับผมลูกทอง
ต้นทองนี่ฟักลูก
อันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับผมเป็นพระนอนองค์ขาวนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะครับผม ฝั่งนู้นก็เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพญานาคนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพญานาคถ้ำพญานาคนะครับผม ไปครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับวันนี้ คนก็เยอะอยู่นะครับวันนี้ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับผม เพราะไม่มีไม้กันสั่นนะครับผม หางบประมาณไม่ได้นะครับฝาก FC ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผ่าน เกณฑ์ของ YouTube ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ มีไม้กันสั่นแล้วจะมาถ่ายที่วัดให้ FC ได้รับชมกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นพระนอนองค์ขาวนะครับผมองค์ที่ใหญ่ครับ นี่นะครับผม ความสวยงามของพระนอนนะครับผม ความสวยงามของพระนอนนะครับผม ตั้งแต่ศีรษะนะครับ ยันพระบาทนะครับผม ขององค์พระนอน
ฟังบอกคุณยก Channel
<laughs> มี FC เขาแซวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นถ้ำพญานาคนะครับผม
เออถ่ายงูเรียบร้อยแล้วน่ะ ถ่ายครับ เออถ่ายไกลๆกันนี่ยังเห็น ทาสีใหม่
อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับผม ของพระนอนนะครับผม องค์ใหญ่มากครับผม อันนี้ความงามและความใหญ่โตนะครับผม
ถ่ายตรงข้างหน้า สวย เขาทาสีใหม่
ขององค์พระใหญ่นะครับผม นี่ก็จะเป็นโซนด้านล่างนะครับเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผม ขององค์พระนอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนสัตว์จำลองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นป่าสนนะครับผม ด้านหลังนะครับขององค์พระนอนนะครับผม ความสวยงามและใหญ่อลังการนะครับผม นี่นะครับ ยังไงก็ฝาก FC กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ มีงบประมาณมาทำบุญให้ FC นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นถ้ำพญานาคนะครับผม นี่ด้านนี้เป็นถ้ำพญานาคนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถ้ำพญานาคนะครับ สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมในถ้ำพญานาคกันนะครับ ไปครับผม นี่ก็จะเป็นรูปปั้นของนางกินนารีนะครับผม ความสวยงามของกินนารีนะครับ เล่นน้ำนะครับผม เล่นเครื่องเล่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น องค์พญานาคนะครับผม
มีถ้ำ
อันนี้แม่ศรีอุทัยนะครับ
สันหัว สันหัวเหลือเกิน
อันนี้ก็จะเป็น
เห็นไหม
ทางเดินเข้าถ้ำพญานาคนะครับผม ความสวยงามนะครับผม ยังไงก็ฝาก FC คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ มาถามได้นะครับผม การเดินทาง เข้ามาทำบุญนะครับผม ความสวยงามนะครับ นี่นะครับผม จะเป็นถ้ำพญานาค ไปครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในถ้ำพญานาคกันนะครับ ไปครับผม อันนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับผม ทางเข้าไปหาถ้ำพญานาคนะครับ ไปครับผม นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับผม ความสวยงามของถ้ำพญานาคนะครับ ไปครับผมเราเข้าไปดูรับชมกันนะครับผมของถ้ำพญานาค เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ฤาษีนะครับ ประจำกับพญานาคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระแก้วมรกตนะครับผม นี่ก็จะเป็นพญานาค5เศียรนะครับผม ความสวยงามของพญานาคนะครับ FC คนไหนก็ได้รับชมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม
หนึ่งสอง วันนั้นตาแก่ไหมตาจะเลื่อน นาน
ความสวยงามครับของพญานาคนะครับผม นี่เป็นถ้ำพญานาคนะครับผม
ไปถ่ายที่อื่น
แม่ นี่ก็จะเป็นประติมากรรมนะครับ ของในถ้ำพญานาคนะครับผม ความสวยงามนะครับผม นี่ก็จะเป็นทางออกนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้นะครับสักการะพร้อมกันนะครับผม
นั่นคืออะไรที่ยอดอันนี้ครับ ม่วงอันนี้เหรอ
ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไข่พญานาคนะครับผมลูกแก้วครับพญานาค สีขาวนะครับ นี่ก็จะเป็นองค์พญานาคเฝ้าลูกแก้วนะครับผม ไปครับผมเราออกไปด้านนอกกันนะครับผม ไปดูความสวยงามด้านนอกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพญานาคสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพญานาคสีรุ้งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับผมความสวยงามนะครับ ของถ้ำพญานาคนะครับผม ยังไงก็ฝาก FC กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ถ้ามีโฆษณาเข้าก็ฝากรับชมโฆษณาด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ฝากติดตาม บ่าวหยก Channel ไว้ด้วยนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ